หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุหลาบไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน เมื่อนางฟ้าจำแรงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ยข้างนอกดำแต่ข้างในใสปิ้งเลยกุลาเอ๋ยนี่แหละนางเอกตัวจริง สวยสดงดงามสวยสะดุดตาหนึ่งในพื้นพระสุธาเป็นยอดหญิงเสียงเล่าลือว่าใจร้ายเรื่องไม่จริงทำลงไปทุกสิ่งก็เพราะรักเอ่ย เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สวยอย่างเงี้ยยังคิดนอกใจทำไมใจร้ายทำได้ลงคอ
ก็ไม่ได้รักไม่เคยมีใจ
พูดเงี้ยไม่ได้บุญคุณคำคอเปิดใจให้น้องนิดหนึ่งนะ
อย่ามาทำเป็นซึ้งแม่ข้าวเหนียวหนึ่งที่รักไม่ลง
บอกมาจะรักไม่รักไม่รักจะแช่งชักให้ตายจะเสกมนต์เป่าลมฝากไปให้เป็นบ้าใบถ้าไม่รักกุลา ดังถูกฟ้ากลั่นแกล้งต้องมายื้อแย่งแข่งขันชิงดี รักแท้ที่มอบให้นี้คุณค่าไม่มีจึงถูกเขาดูแคลน เออเออเออ เออเออ
เกิดอะไรขึ้นเพคะ
ข้าโดนกฤษวิจิตรจินดาเล่นงานอีกแล้ว ครั้งนี้ ข้าคงไม่รอด ข้ายังไม่อยากตาย โดยเฉพาะต้องตายด้วยน้ำมือวิจิตรจินดา
พี่ราบอยู่ที่ไหน ทหาร ทหาร
พระเจ้าค่ะ
พระอนุชาอยู่ที่ไหน
เอ้า มัวแต่อ้ำอึงอ้ำอึงกันอยู่นั่นแหละ รีบกราบทูลพระชายาเดี๋ยวนี้ เร็ว
หากพวกเจ้าไม่บอกเราจะสั่งจองจำพวกเจ้าทุกคน บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้ พระอนุชาอยู่ที่ไหน
พระอนุชาเสด็จไปปราบโจรสลัดที่นครคงค่ะ พระเจ้าค่ะ
ฮะ ปราบโจรสลัดอย่างนั้นเหรอ
พระเจ้าค่ะ
นายท่าน นายท่านกาลสูร นายท่านกาลสูร
สุชาวดี
นายท่านกาลสูร โปรดเมตตาข้าด้วย นายท่านกาลสูร
สุชาวดี เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า
ข้ากำลังจะตาย นายท่านกาลสูรช่วยข้าด้วย
เวลานี้แสงอาทิตย์ยังเจิดจ้า ข้าไม่อาจจะใช้พลังช่วยเจ้าได้หรอกสุชาวดี เจ้าต้องรอจนกว่าตะวันลับขอบฟ้า เมื่อรัตติกาลมาเยือน แล้วเวลานั้น ข้าถึงจะช่วยเจ้าได้
ข้าไม่มีเวลาเหลือแล้วนายท่าน โปรดบอกวิธีรักษาชีวิตข้าด้วยเถอะ ว่าท่านทำยังไง ถึงผ่านความตายเมื่อหลายปีก่อนมาได้
หากเจ้าอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป เจ้าจงตามหามนุษย์ที่เปี่ยมด้วยพลังชีวิต และแรงปรารถนาอันแรงกล้า และจงกลืนกินวิญญาณของคนผู้นั้น เพื่อที่เจ้าจะได้ครอบครองร่างนั้นโดยสมบูรณ์ ข้าช่วยเจ้าได้แค่นี้ สุชาวดี
พระชายา พระชายาเพคะรอหม่อมฉันด้วยเพคะ พระชายา
โอ๊ยมาขวางเราทำไมคุณเท้า
ข้างนอกนั่นมันอันตราย จะออกไปช่วยพระอนุชาได้อย่างไรเพคะ
ก็เราเป็นห่วงลูก พิราบลูกของเราออกไปปราบโจรโดยที่ไม่บอกใครแม้แต่เรา
ที่พระอนุชาไม่ได้กราบทูลพระชายา ก็เพราะเกรงว่าพระชายาจะเป็นห่วงเพคะ
นี่ยังเข้าข้างพิราบอีกเหรอคุณเท้า เรามีลูกชายคนเดียวจะให้สิ้นพระชนเหมือนวิจิตรจินดาได้ยังไง เราไม่ยอมเราจะไปตามลูกของเรา
โอ้ยพระทัยเย็นๆอีกสักวันเถอะเพคะ ถ้าวันพรุ่งนี้พระอนุชายังไม่เสด็จกลับ พระชายาก็กราบทูลเหนือหัวกาลศึก ให้ส่งทหารออกไปช่วยพระอนุชาก็ยังไม่สายนะเพคะ
เรารอไม่ได้หรอกเราเป็นห่วงลูก
โอ้ พระชายาเพคะ ทรงลืมไปแล้วเหรอเพคะ ว่าพระอนุชามีฝีมือเก่งกาจเพียงไหน โจรสลัดพวกนั้นน่ะทำอะไรพระอนุชาไม่ได้หรอกเพคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง หากพระอนุชาทำการสำเร็จ องค์เหนือหัวกาลศึกก็จะยกตำแหน่งรัชทายาทให้แก่พระอนุชาพิลาภ ตามความหวังของพระชายาไงเพคะ
ถ้าเป็นจริงอย่างที่คุณท้าวว่า เราก็ดีใจไม่น้อย
เสด็จกลับเข้าข้างในเถอะเพคะ ไปตำหนักไปรอพระอนุชากันนะเพคะ
ข้ารู้แล้ว ว่าข้าจะกลืนกินร่างของผู้ใด ที่ข้ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง
นางองค์หญิงมันจะไปช่วยเจ้าชายวิจิตรจินดา แปลว่ามันต้องเอายาวิเศษออกมาจากเรือนทองตั้งแต่แรกแล้ว เฮ้ยแต่แหวนล่ะ แหวนที่วิจิตรจินดาให้มัน มันได้ออกมาจากเรือนทองหรือไม่ ข้าอยากรู้จริงๆ
กุลาวิ่งเตลิดไปทางไหน หรือกุลาจะทิ้งเราแล้ว ไม่จริง กุลาคงไม่ทิ้งเราหรอก
แหวน
องค์รัชทายาทวิจิตรจินดา เราเชื่อ ว่าท่านคือคนคนเดียวกับวิจิตรจินดาชายที่ช่วยชีวิตเราเอาไว้ในครั้งนั้น และเป็นเจ้าของแหวนวงนี้ รอเราอีกไม่นาน เราจะไปช่วยท่านให้ได้เราสัญญา กุลา กุลาจริงๆหรอ
ก็ข้านี่ไงกุลาแสนสวย
แล้วทำไม
ทำไมข้าถึงงามเช่นนี้ใช่ไหม ตอนที่ข้าวิ่งหนีพวกคนป่านั้นไป ข้าไปเจอผู้วิเศษ
ผู้วิเศษเหรอ
ใช่ผู้วิเศษก็เลยทำให้ข้างามเช่นนี้แหละ
เฮ้ยเราดีใจด้วยนะกุลา เจ้าสวยราวกับเทพธิดาจริงๆ เออจริงสิ ตอนที่กุลาแยกออกมา คนป่าไม่ได้ทำอะไรเราเลยนะ เพราะว่าเราไปช่วยชุบชีวิตคนป่าที่จมน้ำตาย ชื่อว่า ฮารู ฮา ฮารู
วันนี้คือวันตายของเจ้า สุริยวุฒิ
หมาเดี๋ยวยังไม่กลับมาหรอกอีกเหรอคุณเท้า เราอยากรู้ว่าลูกของเราปลอดภัยดีใช่ไหม
พระทัยเย็นก่อนนะเพคะ หม่อมฉันกำชับเอาไว้แล้วว่าถ้าม้าเร็วกลับมาให้รีบกลับเข้ามารายงานเลยเพคะ
คุณเท้ารีบไปเรียกทหารมาจับงูสิคุณเท้า
อย่าเข้ามา ออกไป เฮ้ย เฮ้ย นี่มันตัวอะไรกันเนี่ยออกไป ออกไป ออกไป เฮ้ยอย่าเข้ามา ระวังนะคุณเท้าระวังนะคะระวังตัวบ้าออกไป ยังยังอย่าเข้ามาแล้วออกไป ออกไป ออกไป พระชายาพระชายาค่ะช่วยหม่อมฉันด้วย โอ้ย
คุณเท้า
โอ้ย โอ้ยพระชายา
คุณเท้า คุณเท้า ทหารทหารช่วยด้วยทหารคุณเท้าคุณเท้า แก แกเป็นใครอ่ะทหาร ทหาร
พระชยาเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ
งู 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 งูมันฉกคุณเท้าอ่ะ งู คุณเท้า
คุณท้าวรัศมีตายแล้วพระเจ้าค่ะ
คุณเท้า โอ้คุณเท้ ว ไม่น่าเลย เจ้านำซากงูไปทิ้ง และนำร่างของคุณท้าวรัศมีไปฝังให้สมเกียรติ
พระเจ้าค่ะ
คุณท้าว
ร่างของเจ้าสุริยบุตรต้องถูกไฟมาลายกันของข้า เอามอดไหม้เป็นจุน เพื่อไม่ให้ร่างมันกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้ง
เร่งมือกำจัดศัตรูเถิดนายท่าน
พวกข้าอยากเห็นความย่อยยับของสุริยบุตร ด้วยสองตาของพวกข้าเอง
บุกเข้าไป
นายท่านกระสุนกำลังเดินสู่หนทางแห่งหายนะ อันตรายยิ่งนัก
เจ้าอสูรร้าย เจ้าบังอาจนัก มารอย่างเจ้า ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในเขตที่พวกเราดูแล
เจ้าทั้งสี่รู้ได้ยังไงว่าข้าบุกมา
กาลสูรเจ้าคงไม่รู้สินะว่าพลังปีศาจของเจ้าทำให้พวกเราทั้งสี่รับรู้ได้
พลังปีศาจในตัวข้าอย่างนั้นเหรอ
ไปซะ เจ้าจงกลับไปในที่ของเจ้า
เหตุใดข้าต้องเชื่อฟังเทพชั้นต่ำที่เฝ้าประตูทั้งสี่ทิศอย่างพวกเจ้าด้วย
เทพชั้นต่ำอย่างนั้นเหรอ กาลสูรผู้นี้มีฤทธิ์มากนัก หากพวกเราทั้งสี่ไม่รวมพลังกัน คงสู้มันไม่ได้แน่
ข้าต้องหาวิธี กำจัดร่างของเจ้าสุริยบุตรให้ได้
ข้าพอมีวิธี
ไม่นะ ไม่ ช่วยกันดับไฟเร็ว ช่วยกันดับไฟ อย่าให้ไฟไหม้ ไม่นะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่เพคะ
น้องประภัย พี่ฝันร้าย
ฝันร้ายเหรอเพคะ
พี่ฝันว่าจู่ๆวังของเราก็เกิดไฟไหม้ พระเพลิงเผาทุกอย่าง จนมอดไหม้ไม่เหลือชิ้นดี
หรือจะเกิดเรื่องร้ายกับลูกวิจิตรจินดา
จะไปไหนน้องประภัย
น้องจะไปหาลูกวิจิตรจินดาเพคะ หม่อมฉันเป็นห่วงลูกเพคะ
เจ้านี้ช่างฉลาดจริง ที่เลือกพระชายารัตนาวดี ร่างใหม่ของเจ้า
เป็นเพราะคำแนะนำของนายท่าน ทำให้ข้าได้มีชีวิตใหม่ บุญคุณครั้งนี้ของนายท่านข้าจะไม่ลืม
แล้วเจ้าบอกว่ามีวิธีเข้าไปในวังแก้วนพรัตน์โดยที่เทพชั้นต่ำพวกนั้นไม่ล่วงรู้
เรื่องแค่นี้ง่ายนิดเดียวนายท่าน
เร่งบอกข้ามาสุชาวดี